เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง ขอบพระคุณ FC อย่างสูงนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆหลายๆคนหลายๆท่าน กดไลค์ให้ กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆแบบนี้อย่างสูงนะครับ ช่องครูโด่ง Coin เราก็พูดเสมอนะครับเราไม่ได้เป็นช่องที่เก่งกาจอะไรมากมาย ไม่ได้เป็นช่องที่ใหญ่โตอะไรมากมายก็อาศัยว่าเราเป็นคนชื่นชอบ แล้วก็ชื่นชอบในการเก็บสะสมเหรียญสะสมธนบัตรนะครับ ก็เลยจะมาบอกกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆว่า ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับเป็นทางเลือกถ้าเกิดใครมีก็อยากจะเสนอขายก็เข้ามาพูดมาคุยกัน ทุกวันนี้เหรียญก็กำลังเดินทางมาอีกหลายเหรียญนะครับแต่ก็ต้องบอกอีกนั่นแหละครูโด่งไม่ได้เป็นพ่อค้า ซื้อเหรียญมาเพื่อจำหน่ายขายต่อหรือว่า ซื้อมาเพื่อนำไปขายเนี่ยปัจจุบันยังมีความสุขแล้วก็ชื่นชอบกับการสะสมเหรียญสะสมธนบัตรอยู่ คลิปนี้ EP นี้นะครับ มาพูดถึงเหรียญอีกหนึ่งเหรียญที่หายากก็คือเหรียญ1บาทเหรียญนี้พศนี้นะครับถ้าเกิดใครมีก็ติดต่อมาที่ดูข้อมูลด้านล่างนะครับโด่ง SC 2375เป็น LINE ID มาที่ Facebook Fanpage ครูโด่ง Coin มี QR Code ทิ้งเอาไว้ให้ด้วย ตอนนี้ก็มีหลายเหรียญกำลังเดินทางมา สำหรับเหรียญที่ครูโด่งมาพูดถึงวันนี้เป็นเหรียญ1บาท โดยเฉพาะเหรียญ1บาทปี 2530 เหรียญ1บาทปี 2530 นะครับ เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่ก็ต้องบอกว่าหายากนะครับครูโด่งตามมาอยู่ โอ้2 ปีแล้วสิ2 ปีนะครับ ยังไม่มีเลยจากเมื่อก่อนก็รับซื้อ 800 บาทถึง 1,000 บาท ตอนนี้ครูโด่งปรับให้สูงสุดถึง 1,500 บาท แล้ว 1,500 บาทต่อ 1 เหรียญสำหรับเหรียญปี 2530 ก็ต้องบอกว่าราคาไม่ได้ถูกกว่าที่อื่นเลยนะครับ แล้วก็แถมราคาจะสูงกว่าด้วย ลองเข้ามาดู เหรียญปี 2530 นะครับ มาเข้าเรื่องเลยการออกแบบดีไซน์นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นวัดพระแก้ว ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นในหลวงรัชกาลที่ 9 แบบนี้นะครับ เหรียญนี้ออกมาจะเป็นลักษณะนี้นะครับ เห็นไหมก็คือเป็นเหรียญพระเศียรกับปกติเลย แต่ครูโด่งเคยเห็นในกลุ่มนักสะสมนะครับ มีการนำเหรียญปี 2530 ที่เป็นพระเศียรตรง เน้นย้ำนะครับ พระเศียรตรงนำออกมาโชว์นะครับ ตอนนั้นเราก็ซื้อไม่ทันเนาะ ก็ยังเสียดายอยู่ เอาง่ายๆเลยใครมีเหรียญปี 2530 จับเหรียญแบบนี้นะครับ แล้วพลิกดู ถ้าเป็นพระเศียรตรงก็ทักทายกันเข้ามานะครับสำหรับเหรียญปี 2530 เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ นำเหรียญนี้มาเป็นตัวอย่าง นี่คือเหรียญพระเศียรตรงนะครับ หลายคนที่ไม่ได้อยู่ในวงการนักสะสม ก็อาจจะยังไม่ทราบ จับเหรียญแบบนี้แล้วหมุนดู เห็นไหมถ้าด้านหัวด้านก้อยหันไปที่ทางเดียวกัน ด้านหัวด้านก้อยหันไปที่ทางเดียวกัน แบบนี้เราเรียกกันว่าพระเศียรตรง เห็นไหมครับ ด้านหัวแล้วก็ด้านก้อยหันไปที่ทางเดียวกัน แบบนี้พระเศียรตรง ใครมีปี 2530 ราคา 1,000 ถึง 1,500 บาท ถ้าเป็นเหรียญผ่านการใช้ 1,000 บาทได้ ถ้าเกิดเป็นเหรียญใหม่ๆ พระเศียรตรง อาจจะเงาๆด้วย 1,500 บาทได้ ลองดูนะครับ ตามหาเหรียญ 1 บาทพระเศียรตรงปี 2530 ซึ่งถือว่าเป็นเหรียญพระเศียรตรงหายากอีกหนึ่งพ.ศ. ใครมีทักทายมา สวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게.